ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาใส่ปุ๋ยข้าวโพดอีกแล้วครับ ข้าวโพดก็ได้ ได้ครึ่งเดือนแล้วครับ แม่นว่าย่าย สิบห้ามื้อก็ได้ครับสิบห้ามื้อก็ใส่ปุ๋ยแล้วพอดีงามไวอยู่ครับ พอมาถึงฝนนี่ เขียวขึ้นเลยครับนี่ตอนนี้ก็มาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกบครับกบปุ๋ย ก็งามไวอยู่ครับ นี่ก็ให้ทยายนี่ใส่ปุ๋ยครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียครับโอ้ น่าจะใส่หลายแห้งแท้ ฮะ
เยอะเหมือนกัน
โอ้ ขาวเต็มดินเลยนี่พี่น้อง นี่ก็ได้สิบห้ามือครับ ข้าวโพดก็มันที่ซ่าแต่ตอน น้อยๆล่ะครับที่ตอนออกมาได้ อาทิตย์หนึ่งนี่ ก็อยู่ซื่อๆครับ ซาแห้งครับเหลืองๆ กันได้ นับนี่เลยสิไว้แล้วบัดนี้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยถึกปุ๋ยไปนี่เออสิขึ้นไฟแล้วมัน
ใส่ปุ๋ยน้อยเคยงามบ่ก็คือแกงแล้วลองใส่ผงชูรสน้อยบ่คนแซ่บ
อืมแต่ก่อนนี่เคยใส่มีชูรสใส่บ่ยังแซ่บอยู่
บ่แซ่บเลย
ไม่โบราณเขาบ่มีชูรส กินดอก เออ เงือ
บ่หลายดอกนี่เพราะว่ามีขี้งัว ใส่พอแต่มันหอม
น้ำนี่ว่าบ่หลายเฮ็ดจังไดพี่น้อง ขาวเต็มดินอยู่
หลายหยังเนาะ ใส่บ่หมดพอสองคู่
เออคู่เดียวพอ อย่าไปใส่ถึกต้นมันเด้อนี่ ห้อยจังได๋ถึกต้นเดี๋ยวมันเปื่อยเลย
เลยครับ
อีหลีเลย คันกบดินไปนี่มีปุ๋ยไปอยู่นำต้นมันนี่ มันสิเปื่อย
หมดพอดีโอ้
อ๋อดึงไถโลด
หืม แน่ยังมาให้ไทยอีก
โอ้ย
กะสิย่างหยัง
ไถตัว ครับมื้อนี้ก็ ไถควายตัวแม่ครับ
นะ
<laughs> ควายตัวแม่กบดินแล้ว เออนั่น เอ้ยไถยังบ่เลิกบ่หน่อย
ได้เลยกันยัง
มันจะได้กบเงาข้าวโพดบ่นี่
ลูกกันย่าง ขา พูดอยู่
ครับช่วงนี้ก็มันฝนมาแหละครับฝนมาก็เลยมาปลูก ข้าวโพดอีกรอบหนึ่งอีกครับ ปลูกข้าวโพด คือที่ได้อยู่สองรอบอีกอะ ถึงหน้าหนาวครับเดือนธันวาพฤศจิกาก็ได้ปลูกข้าวโพดครึ่งหนึ่งก็จะปลูกผักอีกครับ ช่วงเดือนที่เข้าหน้าหนาวครับ ที่คือสิปีที่แล้วมาเนี่ยครับก็ปลูก ข้าวโพดปลูกผักครับ ปลูกผักก็ดีพี่น้อง รายได้ดีครับรายได้ดีกว่าข้าวโพดแหละครับ ก็ว่าข้าวโพดก็ ใช้เวลา สองเดือนกว่าครับ ประมาณเจ็ดสิบมื้อแหละครับ จังได้เก็บ เออครับปลูกต้นยางนาเนี่ยครับนี่ต้นยางนาต้นพะยอมครับพี่น้อง นี่ที่เห็นอยู่นะครับ ว่าว่าสิปลูกกินเห็ดครับให้เห็ดมาออกบ่ออกจากเถื่อ หกเจ็ดปีแล้วครับ ไปซื้อ เบี้ยยางนามาครับเขาว่าเขาว่าหยอด หยอดเชื้อเห็ดแล้วครับเลยเอามาปลูก เจ็ดปีแล้วบ่ทันมีหยังเลยครับ มีแต่ดอกกระเจียวครับเต็มนี่ โอ้ เบิ่งบักพริกยังหน่วยหลายแต่ บ่ได้ไปขายตลาดนัดเด้พี่น้องได้ขายตลาดนัดก็สิเก็บบักพริกไปขายนำอยู่ นี่ หน่วยดกหน่วยนี่คักแท้ มีครับต้นสละครับสละนี่มันดื่มมันนำบักพริกครับ ต้นสละก็งามแหละครับ นี่ก็ต้นพะยอมแถวนึงครับตัดออก สามสี่ ต้นแหละฝั่งนั้นครับ เลยเหลือไว้สามต้นครับ ต้นพะยอมบ้านนาครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นสละครับ บัวปีหนึ่งนะครับนี่นะครับ บ่แม่นต้นหมากเด้อพี่น้องนี่ต้นสละ แต่ใบคือใบหมากนั่นแหละครับ นี่ต้น ดอกกระเจียวครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ดอกกระเจียวเด้อ ดอกกระเจียวถึกฝนนะครับเบิ่งมันปงขึ้นมาโอ้เป็นกอเลยครับพี่น้อง ว่าได้แบ่ง ไปปลูกบ่มีที่ปลูกครับ ที่บ่หลายครับ ก็มีที่หลายๆแบ่งไว้ปลูกโอ้ดีครับ ปลูกหลายๆก็ได้ขายครับ นี่คือดอกกระเจียว อันนี้ก็เป็นป้อครับ เอิ้นป้อหยังนี่ป้อพ่านบ่ ป้อปลาครับ ไรมันหูมาเกิดอยู่นี่ครับมีหดสองกอนะครับ ธรรมดามาเกิดในป่าครับแต่ก่อนบ่เคยมีครับ พอมาปลูกยางนาจากต้นนี้ยางตัวอย่างมาเกิดขึ้นหลายครับพี่น้อง ปลูกต้นสะเดาได้อย่างซี่ครับ ก็เกิดนี่ในห้อยตัด นี่ก็ต้นปอคือกันนะปอปลา ผักหวานครับน้อยๆนี่ปลูกยากเด้อพี่น้องนี่ผักหวาน มาเป็นปีครับ อยู่น้ำดินนี่ครับบ่ปงบ่ยืดไปไสเลย นี่ก็ต้นสละครับต้นนี้สองต้นนี้ ใหญ่ไวครับ ต้นสละนี่ อันนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ซื้อเด้อครับนี่ เพาะเอาครับ ก็ซื้อสละมากินแล้วก็เพาะเอาเอาเม็ดมันเพาะ งามไว้ครับ เอามาปลูกสองต้นนี่ครับ ก็ต้นนั้นต้นหนึ่งครับเป็น คุณ นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งครับต้นสละ ปลูกอยู่นี่ก็เจ็ดต้นแหละครับต้นสละ ต้นยางหน้ากะ มื้อนี้เลยเอาเชื้อมาใส่เลยครับนี่ ซื้อหัวเชื้อเขามาใส่ ลองเบิ่งอีกไหมครับ ต้นนี้ก็ยังต้นน้อยๆแต่หากหลายหากฝอยหลาย เนี่ยเศร้าดึงท้ายแล้วนั่นนี่
แล้ว ลองเบิ่งซื่อๆเนาะ
อืมลองเบิ่ง ตอนนี้แดดก็ร้อนนะครับแดดร้อน